สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่ดอนปู่ตานะคะ ตอนนี้ก็มี ผู้คนกำลังมุ่งอยู่ที่ต้นไม้นา ศาลปู่ทองมานะคะ ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกำลังมุ่งเบิ่ง ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ่งเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเห็นตัวเลขหรือเพิ่นเห็นหยังนะคะ
เดือน ก่อนๆนี่บ่ชัด มาเบิ่งเดือนนี้ ยิ่งชัดนะครับ
เห็นบ่มีผู้เห็นเลขบ่
เลขยังเลขกันอยู่น้ำปูนะครับเบิ่งตาดีๆก็สิเห็นน้ำปู
มองเห็นเป็นรูปปูตาอีหลี
ไปเมื่อเช้านี่ผม
สวัสดีค่ะ
ว่าว่าว่าปู
ค่าลาบจะได้เงินมาสั่ง
เพิ่นพ่อเพิ่นบอกตัวใดว่าซั่น
บ่ มีรถไอ้ตู้เขาเจ้ามานะ รถตู้ไอ้มันมีทะเบียน หก สี่หกหกสี่
เอาเป็นเลขกลับกัน
สี่หกหกสี่
เออ
สี่หก
ไอ้มาแต่ทั้งไอ้พุ่นสมุทรปราการทุเลขอยู่รถถูเนี่ยซื้อใช่ไหมว่า
ปูมาแม่นบ่จ้ะ
ปูเขายงเศร้าเยอะเยอะสาม
มาแล้วจ้าเพิ่นมาแล้วปู
มาแล้ว
เพิ่นอยากเห็น
โอ้บ่เห็นอีกแล้วมื้อนี้ จบจบที่เดียวหั่นล่ะ
ต้องเศร้าต้องเศร้า
แล้วแต่เศร้าแล้ว
จ้า
ปูก็เลยบอกว่า
สี่หกหกสี่เลขอยู่รถถูนี่ซื้อแต่แม่คันใหญ่ๆว่าซั่น
ค่ะเพิ่นเอาละข้างมาถวายแม่นบ่พ่อ
แม่น
เช้านี่
มื้อเช้านี่
เช้านี่เพิ่นมาแต่สมุทรปราการ เพิ่นลงมือละเทื่อเท่าไหร่อย่าให้เพิ่นลงหลายเทื่อหลายสูบยาเทื่อละหกกอกพุ่นน่ะ แต่ลงหลายก็สูบเป็นซ่องพุ่นแหละ
แจ้งได้ทะเบียนรถตรงกันกับปูบ่ บอกสุฟัง
บ่เจ้า
เอาเอาบ่สิถามเจ้า
เจ็ดเก้าสอง
นาน
เอามาเบิ่งแน่
ก็ตัวเดียวกัน
ที่หกหกสี่ ของเพิ่นน่ะสี่หกหกสี่ ปูบอกว่า อยู่รถสวนเด้ย่าไปบอกแต่เศร้า ปูฝันเนาะฝัน ปูยาย่าไปทุ่มมา มานี่ปูเขาบอกอีก
เจ็ดเก้าสอง ทะเบียนบ้านกับที่
นั่นแม่นแล้ว
ทะเบียนบ้านเพิ่นบอกดีดีได้ยัง
เอาเบิ่งไป
แต่ ปูนี่มามาเขาส่งพระจำแล้วเนาะจ้ะ
แม่น
แล้วก็มาบอกว่าเลขอยู่ทะเบียนรถติจ้ะ
อืม
มาแต่ไก่ติจ้ะ เหมารถมาแต่บุรีรัมย์
เอฟซี ให้เฮานี่ล่ะว่าซั่น
เพิ่นว่าเสียงคุ้นๆว่าซั่น
<laughs>
ค่ะ
อืม
โอ้หมานหมานเด้อหมาน
จะได้มาทำบุญ
เบิดหนี้เบิดสินให้ปลดหนี้ปลดสินให้
มาแล้วกันสิมาอีก
มาแล้วก็สิมาอีกมาเฮ็ดบุญบัดนี้มาบัดนี้ได้หลายกว่าเก่าได้เงินน่ะ
มาทำบุญนำมาเต้นหมอลำม่วนนำล่ะจ้า
มาทำบุญ โอ้ยวัดจะได้แท้หลวงปู่
อัน ปูบ่ทันได้ฟังอยู่หมอลำอีหยังก่อน
จ้า
จานจาน ที่ระวัดหรอ ค่ะปูบ่ทันได้ฟังอยู่อาจจะได้
คุณแม่ว่าหอมจันทร์
ได้มาเป็นเจ้าภาพอยู่นี่เนาะ
หอมจันทร์กับธีรวัตรบ่แม่ หอมจันทร์กับธีรวัตรนั่น
อันถึงปัจจุบันนี่เอาเลยเฮา
วันที่ใดก็แม่ วันที่สิบสี่ มันเป็นงานอีหยังจ้ะ อ๋อพระเลสิจ้างอันธีรวัตร จ้างแล้ว อืม จ้าปูก็สิได้ฟังอีหลีอยู่ละตีเนาะจ้า
กินข้าวกินน้ำ
ไม่ลาวนี่นี่เอา ของกูนี่กินแน่
เอาไหมลูก
สิทธิ์นี่นะของศักดิ์สิทธิ์
เอาแม่ลูกเอาแม่
เอาจับเอากินเลยเรื่องเรื่องตัว ของกูน่ะ
บ่ได้กินง่ายๆคนบ่ให้กินได้นี่
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันน่ะนะ
บ่ดู
เพิ่นก็กลับไปซ่องเบิ่งตัวเลขอีกแล้วเนาะค่ะ
โทรศัพท์ไปฟังมันก็ฟังแล้วก็มานั่งเบิ่งพิจารณาอยู่ที่รถเพิ่นก็โทรศัพท์ไปฟังเพิ่นเห็น
เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะชัด
โทรศัพท์เลย
นะ
เอาบรรยากาศเด้
เพิ่นเจ้ามาฟังเพิ่นเจ้าก็เห็นหมด
มื้อนี้ก็คนหลายก็
เห็นนำเจ้าเจ้าว่าได้
วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์
เอามื้อนี้ก็คน มากหน้าหลายตาก็หมู่บ้าน
มันเห็นตัวเลขนี่เห็นเนาะเห็นตัวเลขป่ะจ้ะ
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็นตัวใดเนาะจ้ะคือเหมือนแต่
มาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวไป
ปูตาขึ้นมาให้เห็นชัดเดี๋ยว
อยู่ตรงใด
ไกลมาฉันก็เห็นเลย
อ๋อโทษนะจ้ะ
ตาเลยนะสะดุดตาเลยตะปูตา
เห็นปะ
อ๋ออยู่อยู่หม่องนาปูน่ะบ่จ้ะ อยู่ตรงนาปูน่ะบ่ เห็นเป็นตัวใดจ้ะ
เห็นเป็นตัวใดเลข
ในสายตาก็เป็นเลข บางทีก็เป็นเลขเจ็ดเลขห้าแล้วแล้วแต่คนเห็นเนาะ
จ้ามันแล้วแต่คนเห็น ก็เลี้ยวไปจังสี่ก็คือเลขห้า
เนาะเลขห้า
จ้ะอยู่ตรงรูป
บุ้ยคือชัดแถบพูแล้ว
ชัดอยู่ดีเนาะ
นี่เนาะค่ะ
อยากชัดตอนไหน
มายืนเบิ้งนี่เห็นเป็นเลขห้าเนาะค่ะ
เลขห้าชัดอยู่ฉันมองเห็นเลขห้ากับบ่แม่นสามห้าจะบ่แม่เลยฉันก็มองเห็นเป็นสาม ในความสายตาของนั่นแต่คนที่มอง
แม่นจ้ามันแล้วแต่
แต่คน
ตัวใด ยังไง อันนี้คือเลขสามบ่
เพิ่นเห็นเป็นสามห้านะคะ
โอ้อยู่อยู่น้ำปูพี่บ่
คือ
ปูฮะ
มันเป็นสายตาของคนเนาะค่ะเนาะ
ก็ต้นไม้กับปูนั่นล่ะ
เอออยู่น้ำต้นไม้กับปู
นี่เลขข้างหน้าข้างหน้าปูนี่เลขสามนี่นี่เห็นคนละมองไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
มองไปเห็นเลยจะดู
เพิ่นมายืนเบิ่งอันเลยมาถามเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็น
คนก็ที่มองบ่เห็นเนี่ยพอ
สามห้านะคะ
คือได้ เพิ่นใจลูกกับข้าง
บักข้ามมอง เลขสามห้าอยู่ใต้ลูกบักข้ามสังเกตดีๆเดี๋ยวฉันมอง
เห็นอยู่ใต้เลข
สามหาอยู่ อยู่
ใช่จ้ะ ตัวใดจ้าเห็นเป็นตัวใดฮะ
ใกล้ๆลูกบักข้าม
ตัวใดจ้าใส่
ไต่ลงมา
ตรงใดสี่ให้เบิ่งนะจ้าตรงตรงใดสี่สี่ให้เบิ่งนะ เห็นบ่
จี้จี้จี้อัน จี้มองเลข
คนหนึงเพิ่นเห็นอีกนั่นแนวมันก็ มันก็เห็นก็ละอันเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเฮาก็
อะต้องเห็นหกสี่
อ๋อหกสี่ก็ตรงกับเลข
ตรงกับเลข
กับเลขปูกับเลข
เนี่ยก็มีคนเห็นหกสี่นำเนาะค่ะ อีกคนหนึงก็เห็นสามห้านะคะ
ต่างคนต่างเห็น
ต่างคนต่างเห็น
จ้า
ที่ต่างเห็นเพราะว่าก็เห็นคนละจุดนะคะ
อืมเห็นคนละจุด ไปนั่งมึงเอา
เอาสามตัวเด้อเอา โซเฟอร์
ตรงได้จ้ะ อ๋อ เห็นอยู่ตรงอันที่เป็นอันนี้นี่เป็นบ้าจ้า เห็นบ้าจ้าอ๋อเพิ่นเห็นอีกมุมหนึงนะคะ โอ้สีเสียงใดมุมหนึงนี่นะคะ ที่เป็น ที่เป็นปวกอยู่ต้นไม้เนาะค่ะ
เลขอยู่นี่ล่ะ
เห็นอยู่ว่าสั่นเห็นตัวใด
เพิ่นเห็นหกสี่อีกผู้หนึงเห็นอยู่หม่องปวก อีกผู้หนึงเห็นอยู่รูปหน้าห้า สามห้า มันเห็นคนละจุด
นี่เห็นตัวใดก่อนจ้ะ
นี่ค่ะผู้เพิ่นเห็น
ฉันเห็นสามห้าอยู่แต่เพิ่นเห็นหกสี่
มันเป็นเห็นคนละจุดจ้ะ
คนละจุดคนละคน
ขึ้นชัดชัด
เป็นรูปโก
จ้ะ ขึ้นชัดมากๆเลยพี่น้อง
ว่าจะบอกวันนี้มองยืนมองอยู่ในใบหนาที่เป็นว่าคือใบหนาปูเพิ่นจะเห็นสามห้าแล้วอยู่หม่องปวก เบิ่งอยู่หม่องที่เป็นปวกเพิ่นเห็นหกสี่เพิ่นว่า
อืม
นี่เพิ่นโมเพิ่นเห็นเพิ่นเลยมาสี่บอกที่เพิ่นที่เพิ่นฝากไปซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะ
ว่าผู้
จ้า
โอ้ยก่อนไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนมาสั่นไปซื้อเลขก่อนมาสั่นพ่อ นี่เพิ่นมาซองเลขอยู่นี่จ้ะ เถือกบ่พ่อว่าหั่น
ถือนี่สี่หาเก้าไม่ใช่ถือบ่
เพิ่น
ทำให้พี่ติปัดให้ให้
นั่นนั่นแล้วสิเอาเลขให้อีกแล้ว
นี่นี่นี่มามาเฉยเบิ้งอาที่ถ้าว่านี่เลขใบไม้มันโลลงนั่นเห็นป่ะ
เกี่ยวหน้า
มันเอา
เห็นเป็นสองห้า
เอาแล้วแต่ไอ้พิจารณาเอา
เนี่ยก็เบิ้งคักๆมองเป็นเป็นสองห้าไหม
ใบไม้หล่นลงบ่จ้า
เออแม่นที่สองห้า
เอาเบิ้งสองหาก็เอากล้องเจ้ามาถ่ายตัว
เอาที่ละพี่
ถ่ายบ่เป็น
กล้องหน้าท้ายบ่ได้
เงินเด้เงินเด้
บอกกล้อง
พอล้อมแล้วก็เห็นใบไม้ร่วงลงมา
พี่น้อง
ต้องถ่ายดอกดูแล้วก็เลี้ยวแล้ว
หาเจ้าไปอยากไปคอเบิ้งเนาะ
บอกขอทีเดียวเท่านั้นล่ะ
บ่แม่นข่อยยังสิมีให้อีกอยู่
เนี่ย
อ่า
เที่ยวพญานาคแล้วเนาะ
เอาหันบีค่อยทายเอา
เป็นอะไรลูก
โอ้ยเห็นแล้ว
เห็นแล้วก็เบิ่งเอา
ได้เบิ่งบ่โอ้ยคือซาแต่สองห้า
เอา
ดอกนาคราช
บ่จ้า
นี่นี่เจ้าทิ้งไว้นี้ไปยัง
ไว้นี้
อ๋อ
นาคราชเหมือนนาคราช
ต้นนาคราช
เอออันนี้เขาก็เห็นแล้วเขาเบิ่งไล่
กระตรง
เป็นเป็นนาคลงมา
ที่เป็นแค่เป็น
แม่มันนานออกดอก
ไปเบิ่งนั่นน่ะกล้องกล้องเจ้าไหม
ช่วงออกดอกลูกเล็ก
เฮ็ดบ่เป็นนะ
เอาโอ้ยก็นี่เลขของกิ๊กเนี่ย
ถูกเลขดีบัดยังบ่
ช่วงออกช่วงเลขออก
จ้ะ
ธนาคารออกดอกมาหลายเมนแต่ว่าบ่ออกมาหลายเดือนแล้ว ก็บ่ถืออีเพิ่งมาออกงวดนี้ได้
อ๋อคันดอกคันมีดอก
มีดอกค่ะ
ก็สิมีโชคจ้า
อันเห็นตัวเลข
นาคราช
นับก็ให้นับดอก
นาคราชแล้วออก
ยี่สิบห้า
ก็ตรงกับเลขที่เพิ่นเห็นนี่
ก็นี่แหละมาตรงกับเพื่อนอีกแล้ว
ระหว่างมันตรงกับที่
เดี๋ยวเพิ่นจะ
นาคราชออกดอก
ดอกอีหยังก่อน
นาคราช
ดอกนาคราชฉันว่านับดอกได้ยี่สิบห้าดอกสิครับ
เพราะคนนี้ปลูกออกดอกมีโฉมเนาะแต่ก่อนออกมาไล่ปลูกเหล็กมันน่ะแต่ไม่มันที่นี่มายุดออกดอกหลายคน
แต่ว่าสองแต่ว่าสองนี่คักที่เลยสอง
ยังว่าที่ได้เงินอีหยัง
<laughs>
เห็นน้ำกันนี่แหละจังค่อยได้ว่ามาน้ำกัน
จ้ะ
อย่าเห็นแนวอื่นสิ
เอาอีกอันอยุเขี้ยวพญานาคเดี๋ยวจ้า
เอา
ยังเลย
ว่าเขี้ยว
ให้เพิ่นลงไป
เห็นแล้วค่ะหนูเบิ่งไล่สวดอยู่
อ๋ออะไร
อันนี้เด้อผู้บ่ท่านเห็นไปเบิ่งน้ำเพิ่นแม่จ้าผู้บ่เห็นแต่ว่าบ่ของเพิ่นทายน่ะชัด แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจางแล้วดิจ้าบ่มีแล้ว
เลขแปดนะ
แต่ว่าไปมันสิมีมันสิมีพญานาคสองตัวที่เพิ่นเอาไปเราไปเบิ่งไปไปช่องเบิ่ง
ห้าก็ได้หกก็ได้
มันมีหลายอย่างอยู่
อืมบี้ห้าก็ได้หกก็ได้
ทั้งที่ก็เป็น
แม่เขาก็เห็น
ห้าเจ็ดก็ได้
แมน
ก็เรียนมาให้เห็น
มาจากบุรีรัมย์
จ้ะมาจากบุรีรัมย์หมดเลยเหมาพากันเหมาลงลงทุนเหมามาเลย
โชคหมาน้องครับ
จ้ะอยากได้โชค
อยากได้โชค
เพิ่นเหมารถมาเลยเนาะเหมารถมา
ว่าแต่อยากพาไปใส่ไปเบิร์
เหมาโชเฟอร์โชเฟอร์ตามใจดีนะเลยพามา
ได้มาแล้วก็มีโชคแล้วล่ะจ้าได้มาไหว้มาวัน
หลายวันนี้
หอดปูแล้ว
พี่น้องหลายๆครับ
มันว่าเห็นน่ะนะ
โชคดีนะครับ
จ้า เดินทางปลอดภัยด้วยจ้า
สิกลับแล้วบ่จ้ะ
จ้ากสิไปวัด
โชคดีวันที่สิบเจ็ดก็เห็นกันอีก
จ้า สาธุจ้า
มันอยู่โคราชแต่ว่าพวกเขาอยู่ลำนา พี่น้องทางบุรีรัมย์
เพิ่นเหมารถมาไหว้ปู่
เดินทางปลอดภัยโชคดีเด้อแม่เด้อวันที่สิบหกสิบเจ็ดเจอกันเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นก็ได้เหมารถมาเพื่อที่จะมากราบไหว้ขอพรขอโชคจากปู่ทองมาที่ดอนปู่ตานะคะ เพิ่นก็ได้พากันมาเห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้นะคะก็มีคนเห็น สามห้า หกสี่ และตาล้อมก็ได้นำรูปภาพที่เพิ่นถ่ายรูปใบไม้ที่มันหล่นลงมาเนาะค่ะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นตัวเดียวกันหมดนะคะ คือสองห้าค่ะท่านผู้ชม แอดก็เลยจะนำตัวเลข สามห้า หกสี่ และสองห้ามานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อนะคะท่านผู้ชมต้องมีสติทุกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ